วันนี้ที่หอประชุม 42 ปี โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายศักระ กปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ให้แก่ตัวแทนส่วนราชการในอำเภอทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดสตูล ตัวแทนกลุ่มทอผ้าและกลุ่มหัตถกรรมของจังหวัดสตูล เพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ ให้สามารถก้าวสู่ระดับสากล อันเป็นการสร้างอาชีพและรายได้สู่วิถีชุมชนอย่างยั่งยืน แบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ เป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายผืนผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ แล้วทรงนำมาออกแบบลายพระราชทาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพระราชทานแบบตั้งต้นไว้ 4 ประเภท ได้แก่ ประเภทผ้ากาบบัว ประเภทผ้ายก จก ขิด แพรวา ประเภทผ้ามัดหมี่ และประเภทผ้าบาติก ผ้าลายพระราชทานทั้ง 4 ประเภทนั้น ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ช่างทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิค และช่างหัตถกรรม สามารถน้อมนำไปต่อยอด การทอผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามความคิดสร้างสรรค์กับความรู้เดิม ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สวยงามทันสมัย ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการตามแนวพระดำริทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มทอผ้าได้พัฒนาฝีมือการทอและมีรายได้เพิ่มขึ้น